สวัสดีครับวันนี้เรามาทำน้ำกระชายนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายดีกว่านะครับ กระชายเราก็ใช้กระชายห้าร้อยกรัมนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับล้างสักสองน้ำ หรือเพื่อนๆจะแช่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ครับเพื่อให้ทรายมันหลุดออกไปนะครับ ล้างสักสองสามน้ำนะครับ ครับเรานำกระชายมาหั่นแว่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ครับเราก็หั่นให้หมดเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทางแพทย์เขาบอกว่าแนะนำมานะครับ ไม่ควรจะดื่มมากเกินไปนะครับวันหนึ่งสักแก้วใสๆ บางทีคนที่เป็นโรคกระเพาะนะครับ พอทานเข้าไปอาจจะระคายเคืองกระเพาะได้นะครับสำหรับคนเป็นโรคกระเพาะ เพราะกระชายมันมีฤทธิ์ร้อนนะครับ พอเราหั่นได้ที่แล้วเราก็ เตรียมน้ำที่เราต้มสุกไว้นะครับ อุ่นๆร้อนมันอุ่นๆนะครับ แล้วก็นำกระชาย แบ่งปั่นเลยนะครับ ใส่ทีละครึ่ง อันนี้ผมใช้น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ ลิตรครึ่งประมาณ แบ่งปั่นทีละครึ่งนะครับ เราก็ปั่นได้เลยนะครับ กระชายมันจะมีฤทธิ์ร้อนนะครับ มันก็จะออกเผ็ดหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราก็ต้อง ใช้มะนาวกับน้ำผึ้งผสมด้วย เดี๋ยวเรามากรองเอากากมันออกก่อนนะครับ ใช้แต่น้ำ ถ้าเพื่อนๆมีผ้าขาวบางก็กรองผ้าขาวบางอีกชั้นก็ได้นะครับ กดให้น้ำออกให้หมดเลยครับ ครับพอได้แล้วนะครับ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ มันจะมีฟองแล้วก็ช้อน ฟองออกให้หมดเลย ฟองมันจะทำให้มีรสขมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะครับ ทานน้ำตาลมากไม่ดีนะครับ ชิมดูเติมได้นะครับ ใช้ความหวานจากน้ำผึ้ง ใช้ความเปรี้ยวจากมะนาว เอารสชาติที่เราทานได้นะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นได้นะครับ เก็บไว้ทานได้ ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วเจอคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ